อาตมาป่วยมาเช่นนานไม่ได้บันทึกเสียงไม่ได้ออกข่าวบรรดบท่ดาแนพุทธบริษัททราบการหนังสือทั้งนี้เพราะว่ากฎธรรมดาของร่างกายมันก็เป็นอย่างนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเกิดแก่เจ็บตายอาการป่วยจริงๆบรรดาท่านทั้งหลายมันป่วยมาตลอดชาติแต่วความรุแนแรงของอาการป่วยเริ่มตั้งแต่ วันที่15มิถุนายน2525 25. ตั้งแต่นั้นมาการป่วยทวีขึ้นไประตานาำดับและก็ถึงที่สุดการป่วยหนักปีพศออ .2528 ตอนกลางวันษาปรากฏว่าป่วยถึงขั้นจะต้องเกือบตายมีการเครียดอยูน่หนักแต่ก็ในที่สุด ร่างกายเขาสามารถส่งเข้ามาได้ท่านี้ต้องอาศัยพุทธบาร,รมีคือบาร,รมีของพระเจ้าพระปฏิเจ้าพระเจ้าก็ทำแล้วก็อริยสงฆ์ทั้งหลายตลอดจิงนครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งหมดและพรมเทวดาท่านช่วยถ้าพูดอย่างนี้คือเป็นความฝันมากเกินไปแต่ก็เป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ทั้งที่มีอายุแก่กว่าอาตมาเสมออาตมาอ่อนกว่าขั้นลูกขันหลานต่างคนก็ต่างมนความป่วยไข้ไม่สบายบางท่านถึงก็คอยฟังข่าวอย่างสมัยที่กลับมาจากอเมริกาพวกคนรู้ทราบว่า,าป,ป่วยหนักแค่ว่ป,ป่วยที่อเมริกาไปถึงชีคกาโก้ก็ดีอยู่สองวันหลังจากนั้นก็ป่วยเจียบรัน ก็ร่นความว่าการป่วยเท่านั้นเข้าถึงขั้นตายกันแน่ว่าปิดทั้งหมดไม่สามารถจะคใครไข้ออกมาได้อาการหนักมากแต่ก็อาศัยพุทธบารมีบารมีพระพุทธเจา้าพระประเจ้จาพระอริยสงฆ์พระมเทว,วดาตลอดจทั้งหมอที่รักทำการรักษาหมอที่รักษาชื่ออะไรกไม่ทราบลืมชื่อไปแล้วเชื่อเขาจริงๆ อาตมาตั้งชื่อให้ชัยศรีเธอไปอเมริกาด้วยช่วยจริงๆคนนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้เที่ยวเตร่กับเขาตอนนี้เพราะว่าการคบพระแก่ช่วยส่งเสริมพระแก่พิยามันเทาความทุกข์พระแก่เธอก็ต้องแก่ไปด้วยคาว่าแก่ในที่นี้ก็หมายความว่าเขาไม่ได้เที่ยวกันเธอไม่ได้เที่ยวมีความห่วงใยเป็นพิเศษ แล้วก็ทั้งพระก็ดีเนนก็ดีเนเนไม่มีไปผู้ติดปากไปคนทั้งหลายที่ไปก็ดีต่างคนก็ต่างมีความหหวงใหญ่แต่มันก็ยังไม่ตายท่านพุทธบริษัทอยู่ทิคายโก้ไหลายวันอาการป่วยไม่คลายหนักจนกระทั่งไม่สามารถจะคุยกับใครได้แต่ใช้รวบรวมกำลังกายเท่าที่มีอยู่และกำลังใจ เวลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททังางยจะมาเจริญกรรมฐา,านกันก็รวมกําลังกายกาลังใจอย่างหนักไปแนะนําพระกรรมฐา,านตามสมควรแต่ก็พูดไม่ได้มากให้ศีลได้นําสมาทานได้หลังจากนั้นก็คุยนิดหน่อยแล้วก็ต้องกลับมานอนก็รวมความมหาความสุขไม่ได้เอาจะคิดกาโก้มาเดนเวอร์ก็ยังป่วยอยู่ มาที่บ้านเดนเวอร์เนียศัยท่านยาของบ้านผู้ใหญ่มารดาของบ้านช่วยสงเคราะห์อีกแรงหนึ่งค่อยบันเทาไปได้กลับไปถึงแคลิฟอร์เนียตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพอขยับเ,เดินได้บ้างการเดินก็ต้องไปที่โนนศูนย์การค้าแะไม่ได้ไปซื้อของเพราะศูนย์การค้าเย็นที่ชิคาโก้ก็หนาวเดนเวอร์ Denver ก็หนาว พอถึงแคลิฟอร์เนียปลายกุปร้รอนต้องอาศัยศูนย์การค่าเป็นที่เดินพ่อเย็นใครเขาซื้ออะไรเป็นเรื่องของท่านแต่ก็ไปตอนนี้ก็ขอพูดหน่อยหนึ่งว่าการไปต่างประเทศครานี้ไม่จะรบกวเงินสงมันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่ในประเทศไทยช่วยสงเคราะห์กันจริงๆสองแสนเศษ และกัรรดาลูกหลานละบรรดาญาจงพุทธบริษัทที่อเมริกาทั้งชิคาโกเดนเวอร์ Go, Denver, และแอนอเนลลีโคเนียทั้งหมดก็ช่วยกันมาจริงๆรล้านเศษเป็นนว่าเงินงบรรดาแทนพุทธบริษัทที่ทําบุญมาส่วนอื่นไม่ได้รับกวนแต่โอกาสช่วยซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับพระพระไปไหลายองค์พระพระทั้งหมดที่วัดท่าทรงมีความเหนื่อยยากมาก ให้ไปปล่อยคลายชีวิตบ้างแต่เงินของวัรดาท่านพุทธบริษัทที่ถวายมาก็ซื้อเกี่ยวอุปกรณ์การศึกษาของนักเรียนจากอเมริกาหมดไปจริงๆประมาณหกแสนบาทเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยให้ช่วยการศึกษาอีกสี่แสนบาทเศษสี่แสนสามหมื่นสองพันบาทแล้วก็นอกจากนั้น ก็นำมาในการก่อสร้างบ้างเสียค่ากระแสไฟฟ้าพระบ้างก็เป็นมาผิวไปก็หมดกันไปเป็นเงินเงินนั้นดายญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทั้งในประเทศก็ดีนอกประเทศก็ดีมีประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์บ้างและก็ทําเป็นการสงเคราะห์ประสงค์ในพุทธศาสนาบ้างช่วยส,งส่งเสริมพุทธศาสนาในการก่อสร้างและธรรมะบ้าง ขออาตมาก,ก็ขอ,อนมัฏฐาับรบรดาท่านพุทธบริษัทที่นี้ได้มีการสราะห์ค่าวนี้ขอความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมดจงโดยบรรดาในท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลและจงเจริญไปด้วยจากตรพิธพร์ชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันณะสุขภาพละและปฏิพัน์ทุกท่านปรารถนาสิ่งใดค่อยใดสิ่งนั้นสมความปรารถนา ความจริงการพูดคราวนี้ไม่ได้มีความประสงค์จะพูดตก่อกับการไปอเมริกาไปเที่ยวที่ไหนบ้างสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆก็คือที่นอนและลูกหลานก็ดีแสนดีจริงๆในประเทศอเมริกาทุกคนแสนจะดีหมดในประเทศไทยทุกคนเราแสนจะดีหมดแต่ปรากฏว่าเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยบรรดาลูกหลานและพุทธบริษัทญาโจรทั้งหลาย ที่มีความห่วงใยต่างคนก็ต่างมาถึงถามถึงความทุกข์ตั้แก่การป่วยไข้ไม่สบายทุกตาส่วนใหญ่ก็เลยฉันจะเป็นเกือบทุกคนแลวคนที่รู้จักจริงๆอาตมาคิดว่าทุกคนต่างคนต่างนำจะตุปัระจัยมาถวายเ,าวเพื่อช่วยในการรักษาโรคมีหลายคนที่เข้ามาถามว่าหลวงพ่อป่วยไข้ไม่สบายเป็นยังไงบ้าง ก็ตอบว,ว่ามันก็แย่มากเป็นธรรมดาของร่างกายที่กลับก็ไปซอยสายลมในกาลังเพียบจัดวันศุกร์ที่เข้าไปวันนั้นหนักมากอาการอักเสบของลำไส้หนักเป็นพิเศษก็ได้หมอห้าคนคืมอมัจรรนหมอมนตรีหมอชนะหมอวัฒนะแล้วก็หมอชยัยศีชื่อจริงๆนึกไม่ออก เน้กข่าเแต่ชื่อที่แต่งแต่งตั้งให้เรียกเคยอย่างนั้นมันทมสบายดีรู้สึกว่าชื่อจริงๆมันเพราะมากเกินไปเรียกไว้ถนัดตั้งห้าคนมาคอยให้ยารักษาโรคแต่ก็เป็นการโชคดีจริงๆวันนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคิดว่าไม่รอดพอไปถึงดอนเมืองก็การเครียดจัด ออกจากดอนเมืองชั้นข้าวเสร็จไปพักที่บ้านท่านพลอากาศทวาทรโรจนวิภคัครพอออกมาแล้วก็อาการหนักมากนึกในใจว่าวันนี้ไม่วัดเทพก็วัดธาทองอาจจะไปจำบรรษาตลอดการที่นั่นก็ได้แต่อาการหนักมากเพียงใดก็ตามทีจิตใจยังสบายรู้สึกว่าเป็นของธรรมดา ก็ใจก็นึกถึงพระแม้าการป่วยมากเพียงใดก็ตามจิตก็นึกถึงพระมากเพียงนั้นพราะพระจ่อมนึกถึงพระการนึกถึงพระเป็นความดีส่วนหนึ่งที่ว่าส่วนหนึ่งเป็นความดีถ้าพระตรงถี้เป็นความดีสูงสุดแต่ว่าชาวโลกอาจจะคิดไม่ถึงในืคิดหรือไ,ไม่ได้คิดถึงก็ได้เป็นของธรรมดานึกถึงพระว่าวันนี้ถ้าจะตายก็เชิญตาย ขอไปตามวิถีทางที่เราตั้งใจไว้กรวดีเนนึกถึงภาพพระจิตใจก็ตะวัดถึงพระมีความรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ตายแต่ความรู้สึกบอกต่อไปว่ายาที่หมอตัดสินใจถวายถูกต้องกับโรคใหการจะหายเร็วความจริงก็เป็นอย่างนั้นเมื่อถึงซอยสายลมท่านบ้านบ้านท่านพรอากาศโทรเสริมสุขสวัสดิ ก็ปรากฏว่าพบหมอหมอจัดยาไ้เรียบร้อยแล้วฉันยาเข้าไปแล้วก็หมอก็ให้น้าเกลือฉีดยานอนหลับไม่มีการพักผ่อนเมื่อเกินจากหลับน้าเกลือหมดแล้วไม่หมดก็ไม่ทราบหมอก็ยังนั่งเฝ้านอนเฝ้าสงสารหมอต้องทิ้งการงานทิ้งความสุขจากบ้านแารักษาโรคก็ไม่ได้เงินเงินก็เสียเสียจากการซื้อยา เสียเวลามารักษาเสียค่ารถและนอกจากนั้นรักษาเสร็จก็เสียกระตังให้พระผู้ป่วยความดีของท่านหลายพวกนี้หรือไม่ได้พอถึงสี่โมงยินอาการก็คลายตัวพอถึงหกโมงยินใากลา้อาการคลายตัวมากหลังจากนั้นก็ลงไปคุยกับบรรดาแท่นพุทธบริษัทได้ก็รอดชีวิตไปคราวหนึ่ง ็มีบรรดาลูกหละนะานแลาญาติโยมทั้งหลายถามเรื่องความสุขทุกข์ที่ท่านมีความรู้ว่าไม่ป่วยแต่บางท่านที่ไม่ทราบก็มีมากการ,รแสดงออกไม่ได้แสดงถึงว่าทุกข์เคยเวทนาเครียดกยารจะคุยกับบรรดาแทนพุทธบริษัทท์โลดรวมกาลังใจอย่างหนักสู้แค่หมดลมถ้าธรรมะถ้าอย่างอื่นไม่เอาด้วยแน่ก็คนจะตายแล้วในที่สุดก็จะรอชีวิตมันได้ มีท่านหนึ่งเข้ามาถามว่าหลวงพ่อป่วยมากไหมอี่ท่านหนึ่งเข้ามาพาคุณแม่มาด้วยความจริงท,ท่านคณะนี้ท่านช่วยมานานกําลังทรัพย์ก็ช่วยมากแต่ว่าทุกคราวที่ช่วยเหลือไม่เคยบอกชื่อมาคราวนี้ท่านช่วยบอกชื่อเขียนชื่อมาให้สองท่านแล้วท่านหนึ่งพามันดามาฉันได้จําได้ว่าอ๋อ คนนี้คือบุตรของคนนี้นั่นเองแต่ว่าเจ้าของสงวนชื่อก็คงขอสงวนตามความดีของท่านที่เกื้อกูลตลอดมาลืมไม่ได้ยิงตั้งสถานที่สำคัญไว้นหนึ่งห้องกรรมฐา,านและพระพุทธร,รูปสำรับอิสองใส่ชื่อสองเจ้าของท่านไว้หากว่าท่านทราบชื่อของท่านลูกข่าวนี้ก็ขออาภัยด้วยที่ไม่มีโอกาสจะได้ บอกเกล่าเก้าสิบย์องขออนุญาตไทศาสตร์เข้าใจว่องขออนุญาตจากของคงไม่อนุญาตเพราะปกปิดมานานด้วยความดีของท่านเขาก็นท่านทั้งหมดอดที่จะทาไม่ได้ต้องทําเพราะความดีต้องรับด้วยความดีความดีต้องสนองด้วยความดีเวลานี้ก็เดึกมากบรรดาเทพบริวัทมันกํนาลังป่วยแต่การคลายตัวขึ้นมาสามวัน คลยขึ้นมาแล้วนะสามวันอาการพอดีบ้างมีกำลังพอใช้ได้บ้างซ้อมเดินมาสองวันพอเดินได้เวลานี้อย่าลงแต่ตรงชั้นล่างกุฏิไม่ไหวรอบรอบกุฏิข้างบอ่อในสวนท้องหลังที่เคยเดินกลางวันตอนเย็นก็ไม่สามารถจะไปได้แต่เวลานี้ที่สองบรรดาท่นพุทธบริษัทหลายเป็นวันที่สิบห้ามิถุนาย,ยนสองพันห้ารอยสาสิบลืมบอกไป ตื่นขึ้นมานึกกบรรดาไปจะคุยกับรรดาท่านพุทธบริษัทผู้มีคนจะเป็นชั้นพี่ชั้นแม่ชั้นนาชั้นอาชั้นหลายก็ตามชั้นลูกก็ตามก็มถือว่าเป็นผู้มีคนเพราะชีวิตอาตมาทรง้ได้เพื่อท่านทั้งหลายเพราะว่าท่านทั้งหลายไม่สงเคราะห์อาตามาก็หมดโอกาสจะมาพูดอย่างนี้ได้ก็จะเล่าเรื่องสู่กันฟัง,างการป่วยพ้นไปมาเมื่อ เมื่อไม่กี่วันมาน,นี้เมื่อวันที่สิบและวันที่เก้าวันที่เก้ามิถุนายนอาการป่วยพิเศษที่ก่อนหน้านั้นสามวันนอนอยู่เห็นเลขเก้าขึ้นชัดมากตัวใหญ่แล้วก็มีวงกลมภายในมีสีแดงก็คิดในใจว่าสีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งการป่วยถ้าจะป่วยอยู่แล้วถ้าจะมากขึ้นต้องดูสีมากจะน้อยต้องดูสี ถ้าสีแดงจัดก็ป่วยมากสีแดงน้อยก็ป่วยน้อยถ้าสีแดงจัดถ้ามีเลขเก้าอยู่ภายในก็คิดว่าวันที่เก้าเราต้องป่วยแน่เพราะบอกวันที่วันสิบก็เป็นความจริงตามนั้นพอถึงวันที่เก้าอาการก็เครียดหนักพอถึงวันที่สิบเวลาสามโมงเช้าเก้านิกาว่าทั้งสองอย่างบางคนเรียกสามโมงเช้าบางคนบางคนบางคนเรียกเก้านิกาก็เกิดปัสสาวะไม่ออก ความจริงไม่มีทีท่ามาก่อนอาการตายเริ่มปรากฏอยู่ๆก็ปัสสาวะไม่ออกเฉยๆเมื่อปีสองแปดมันเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งก็ไอพอนุชคืนคงดีโทรศัพท์บอกหมอจรุนเพราะคุณหมอทั้งห้าคนห่วงใหญ่มากรักษาทั้งที่กรุงเทพติดตามไปทั้งที่วัดยอมอดหลับอดนอนเสียเงินเสียทองเสียเวลาการงานไม่เป็นไรแลง้นนอกจากนั้นยังเตรียมห้องไว ถ้าหลวงพ่อป่วยหนักอะไรจะเข่าห้องได้ทันทีความดีของหมอทุกคนและทุกท่านดีหงใหญ่ลืมไม่ได้เป็นความดีสูงสุดขั้นยอดชีวิตก็มานั่งคิดว่าพอถึงวันที่เก้าป่วยหนักวันที่สิบปัสสาวะไม่ออกก็คิดว่าการอย่างนี้ต้องผ่าก็นึกในใจว่าจะผ่ามันทำไม การผ่าตัดก็เจ็บเจ็บแล้วมันก็ไม่หายเจ็บแล้วก็ตายเจ็บครั้งนี้รักษาหายต่อไปก็เจ็บใหม่อาจต้องถูกไปอีกผ่าซับผ่าซ้อนรักษาซับรักษา,ซ,าซ้อนแบบนี้ไม่ควรจะมีต่อไปโดยการเกิดมีชีวิตมาอย่างนี้ก็พอแล้วอายุเจ็ดสิบปีเศษที่พอนานพอแล้วก็ไม่พอจริงๆมันเบื่อเลยเกินเบื่อมานานแล้วเพราะการงานก็ทำหนักการก็เครียดหนักป่วยก็ป่วยหนักขึ้นทุกวัน ตัดสินใจว่าการป่วยคราวนี้ก็ขอให้เป็นการป่วยครั้งสุดท้ายทุกกรรมเวทนานใดๆจะมีก็ให้มันมีตามใจมันเราจะตายเร็วเราจะตายช้ามันก็ตายเหมือนกันก็ไม่ควรจะมาประพิงเวลาก็ตายซั่เวลานี้ก็หมดเรื่องความจริงเรื่องนี้ตัดสินใจมาจากอเมริกาแล้วก็ควรจะตาย แล้วก็ระยะจากอเริรากาจไปถึงวันที่ที่สิบมิถุนายนตัดสินใจมาสามครั้งมันเครียดจริงๆเหลือทนต้องใช้กำลังใจหนักมากเป็นพิเศษแต่บรรดาท่านพุธธบริษัทก็น่าสัจจันตัดสินใจแน่นอนใช้ใจดูกายว่าส่วนใดบ้างของร่างกายที่คุมกระติก ัวตัวแล้วมันไม่ติดกันแน่มันช่วยกันไม่ได้จริงๆประสาทเสียหมดประสาททุกอย่างตายด้านก็คิดว่าคราวนี้คนรจะตายถ้าถามว่าใครตายก็ปล่อยให้ร่างกายมันตายจิตใจมันตายไม่ได้แน่หาที่ไปเมื่อพร้อมแล้วจิตก็เป็นสุขพอถึงเวลาเป็นสุขบรรดาเจ็าพุทธบริษัทปรากรพระปรากฏองค์พระท่านมา ท่านก็บอกว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ดีจริงต่อก็ไม่ติดแต่ว่าชีวิตยังไม่ควรจะดับก็กราบเรียนถามท่านว่าถ้าชีวิตไม่ดับอะไรจะทรงอยู่ในเมื่อประสาทมันใช้งานไม่ได้ท่านบอกควรจะอยู่ถามท่านว่าจะอยู่ได้ยังไงในเมื่อเวลานี้กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับปับสสาวะก็ไม่ออกมันก็ควรจะตายวันนี้ การอยู่ไปไม่ได้เกิดประโยชน์ถ้าผ่าไม่ผ่าแน่จะปล่อยให้มันทรงทุกขเวทนาแบบน,นี้นั้นที่สุดมันก็ต้องตายเองพระเตงก็บอกว่ารอก่อนชีวิตเป็นของมีค่าก็นึกในใจให้ชีวิตระยำหม,มานี่มันมีค่าตรงไหนมันเลวแสนเลวไม่ได้ความทุกขเวทนา แล้วก็อดกดทนมาด้วยการถ้าปวงต่อไปนี้ไม่ขออดไม่ขอทนอะไรก็ตามทีจะช่วยใครต้นช่วยด้การคล่องตัวถ้าการคล่องตัวไม่มีก็ไม่ช่วยใครเพราะช่วยท่านแล้วเราก็ไม่หมดทุกเราไม่ช่วยท่านเราทุกน้อยเราช่วยท่านเราทุกมากเรื่องบุญในกุศลก็พอพอสมควรแก่ชีวิตที่เลวทามแบบนี้ ร่างกายเต็มไปด้วยความสุขโปร่สัคงคกอเต็มไปได้วยความเร็วต้องการอะไรมันอีกนอนนึกอว่าอะไรบ้างที่ยังบกพร่องในการบนกังลคิดแล้วก็มองเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเลยเราทําพร้อมทุกอย่างสิ่งใดที่พอถ้าบังเอิญจะไปเกิดใหม่เป็นคนสิ่งนั้นก็พเพียรพร้อมแล้วแล้วก็พร้อมมาแล้วก็สิ่งใดที่จะเกิดเป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามก็พร้อมแล้ว สิ่งใดที่จะไม่กลับมาเกิดสิ่งนั้นก็พร้อมแล้วทุกอย่างเมื่อพร้อมก็ไม่จําเป็นต้องมาทุกใหม่ต่อไปตัดสินใจว่าควรจะไปกันแน่พระเตยบอกว่ายังไม่ควรก็บอกว่าท่านกากลับเรียนได้ว่าไม่ควรก็ต้องควรเ็คราวนี้ไม่ยอมผ่าทิงยังไงก็ไม่ยอมผ่าโรงพยาบาลก็ไม่ยอมเข้า เาการเข้าโรงพยาบาลความเป็นใหญ่อยู่ที่หมอความเป็นใหญ่ไม่อยู่ที่คนไข้เมื่อหมอจะทำอะไรก็ต้องตามใจหมอในเมื่อหมอทําม่อย่างไงก็ตามมันก็ต้องตายวันนี้ไม่ตายวัน,น,วน,นหน้าก็ตายปีนี้ไม่ตายปีต่อไปก็ตายม,มันต้องตายกัแน่ในเมื่อจะตายก็ขอให้ตายระยะใกล้ๆไ่ทรมานมากท่านคนนิ่งในที่สุดต่องบอกว่าไม่ต้องผ่าจะอ,อยู่ได้ไหม ก็กราบเียนว่าถ้าร่างกายมันอยู่ด้ดีก็อยู่ร่างกายอยู่ไม่ดีก็ไม่ขออยู่เพราะอยู่ไม่มีประโยชน์มีแต่ทุกข์ท่านก็เลยบอกว่าเอาละต่อไปฉันจะช่วยให้ค่อยๆดีขึ้นใจใจเร็วนักนะต่ก็บอกว่าการคราวนี้ไม่ต้องผ่าเพราะโรคคราวนี้ไม่จะเป็นพระลูกหมากเสร็จลูกหมากโต ความจริงแล้วอุจาระมันแข็งจัดในกระเพาะอุจาระแล้วก็มันเบียดท่อปัสสาวะทําให้ปัสสาวะไม่ออกเธอจงดูว่าเป็นความจริงตามนั้นไหมท่านก็ชี้ให้ดูเมื่อดูแล้วก็ทราบตามความเป็นจริงท่านก็บอกว่าการล้างท้องหมอย่อมไม่พอใจแต่ถึงอะไรก็ดีเธอต้องล้างท้อง ถ้าไม่ร้องไม่ล้างทุกขเวทนาจะหนักกว่านี้แล้วก็ยังไม่ตายท่านตัดท่านพูดแล้วก็นึกหนักใจว่าทลางท้องมาเอินมันไม่หายจะว่ายังไงท่าบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันตอนบ่ายสองโมงไปรับแขกตามปกติ <c oughs> แต่ความจริงการรับแขกก็งำง๋มเต็มทีพูดกับแขกก็ไม่ไหวนั่งเป็นทุกาตา เป็นสังขารนุตติไปเรื่อยๆไปถึงเวลาก็กลับกลับมาก็จัดการให้เจ้าหน้าที่ทาการล้างท้องก็เป็นเรื่องน่าเสียจายพอาล้างท้องเสร็จปัสสาวะก็พุ่งโชนทันทีท้องโล่งหมดทุกไปตัวมาล่างกายก็เพลียนิดหน่อยแต่ความจริงการล้างท้องว่าเพลียมากอาตมาไม่เคยเพลียมากเลยที่ไม่รู้สึกเพลียเพราะประสาททั้งร่างกายมันตาย ถ้าพูดอย่างนี้ท่านนัหลายที่ไม่ป่วยเองไม่ทราบหมอถ้าพูดตำลักวิชาก็ไม่ทราบแล้วร่างกายตายจะทรงอยูได้อย่งไงอันนี้เป็นเรื่องของพระถ้าพระจะเพื่ทราบตามความเป็นจริงแล้วก็พอดีหมอที่โรงพยาบาลแม่แเด็กชื่อว่าอะไรเขาเขียนตำรามาให้เขออ่านดูชื่อว่าคุณหมอวุฒิชัยในในแพทย์วุฒิชัย องสันอะไรเนาะองสัก่อนนั่นิา,าเขาเขียนมานะก็อ่านไป่อ,ออกนะักเขาเรียกวงหมอวุฒิใจวงสันก่อนเธอนัดว่าจะมาประมาณใกล้ๆสี่โมงเย็นที่พกนาฬิกาจะจัดมาสนปันสสาวะออกก่อนที่หน้าคุณหมอจะมาประมาณทักสามโมงครึ่งและสิบห้านาฬิกาสามสิศนาทีประมาณนี้ก็ลงไปพักคอยหมอ นอนอยู่บนเตียงมันเพลียนหน่อยก็หลับตาหลับตายก็ภาวนาตามปกติเรื่องตามเรื่องราวของพระจีตก็คิดว่าเองจะตายก็เชิญตายเองไม่ตายแล้วก็อยากให้เธอตายแต่ไม่ตั้งใจจะฆ่าเราอยากจะไปบ้านของเราบ้านอยู่ไหนเป็นเรื่องที่เราจะพ้องรู้ในฐานะที่เป็นสาวกของ์สมเด็จพระบรมคราูถือว่าเรื่องตายเป็นของธรรมดา เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็กเมื่อเกิดมากินมากตายน้อยนั่นคือกินไหลไม่รู้นับยิ้มไม่ท้วนแต่ตายครั้งเดียวตายครั้งเดียวก็ถึงที่สุดกันก็นึกในใจว่าอาอมันจะตายก็เชิญตายก่อนจะตายก็ยึดพระเป็นที่พึ่งก็ภาวนาทาผิดสบายบรรดาเตืนพุทธบริษัททั้งหลายพอจับลมหายใจเข้าหายใจออกเพียงแค่ไม่ถึงสองรอบกิดก็เคลิ้ม นี่ก็เคลิมหมดความรู้สึกภายนอกก็ปรากฏว่าฝันนอนฝันฝันกลางวันสุนัขมอนล้อมรอบแล้วก็ฝันถ้าความจริงเรื่องสุนัขที่บรรดาเต็มพุทธริษัทอาตมาขอพูดสักนิดหนึ่งดูงว่าไปป่วยที่อเมริกาอาการมันเหมือนกับสุนัขป่วยคําว่าสุนัขป่วยหมายความว่าอาตมาเนี่ยมีสุนัขอยู่มากความจริงมันสองตัวพ่อแม่ แต่ว่าในสุดมันก็กลายเป็นหลายสิบตัวแค่สองตัวพ่อกับแม่เท่านั้นทั้งลูกทั้งหลานมากมายเจ้าสุนนักนี่ก็เหมือนลูกถ้ามันออกใหม่ๆให้เจ้าแม่ก็ต้องพามาเวลาเอาใหม่ลูกยังเดินไม่ค่อยได้เวลากลับประจำรับแขกเจ้าแม่ก็ไปคอยดักหน้าประตูพอเข้าประตูบริเวณกระติมันก็เดินนําหน้าพาไปหาลูกไอ้เจ้าลูกก็มานอนบนตัก ตัวเล็กๆตักกันอนไหลายตัวถ้าไหลแม่แต่ละแม่ก็มาคอยออกจากแม่นี้แม่นั้นก็พาไปห้องของตัวมันเป็นอย่างนี้สุนัขคลูโลกก็มีความรักในมันมันมีความซื่อสัตย์สุขใจด,ดีแต่เจ้าสุนัขพวกนี้มันตายไปหลายตัวอาการที่เป็นก็คือว่าวิ่งเล่นอยู่ดีๆมีแรงมากพออาการไข้จับปั๊บมันจะหมดแรงทันทีแล้วก็ลุกไม่ขึ้นท้องอืดพายไปออกในที่สุดก็ตายรักษา,าไม่หายก็ดีหมอ จะรูนหมอมนตรีหมอชนะอะไรก็ตามแล้วก็มีต่านสตัตวแพทย์ท่านหนึ่งจากกรุงเทพไม่รู้ชื่อท่านแก้ชีวิตหมาไว้มากหลายตัวกำลังจะแย่ท่านหมอพวกนี้ไปถึงให้การนักเยียวยารักษาหายความดีของท่านลืมไม่ได้เป็นความดีสูงสดุดอะไรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไม่จะพูดหน่อยหนึ่งก็หมดเวลาไปสามสิบนาทีตอนนี้ไปก็ขอหยุดเี่นี้หนึ่ง ขอต่อมาหน,น้นนาใหมขขๆๆข่ของเทปไอ้กนิดนะเพราะว่าแหมก็จะเข้าเรื่องได้กับนานได้เกินขอหยุดทนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยับใหม่ขยับใหม่